นี่เพื่อนๆ ว้าย น่ากินไหมนี่ ว้าว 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 เนี่ยเพื่อนๆ มันเป็นเส้นๆ อย่างไง มันจะบีบให้ดู ตอนแรกยายว่ามันไม่ค่อยมีน้ำ มันฟอๆ เนี่ย ฟอๆ แบบนี้ ยายเลยไม่เอา ที่ไหนได้ ไอ้ตัวนี้แหละ ตัวอร่อย พอยายมานึ่งมา โห มันหวานหอม นึกว่ามันจะฝ่อ มันฝ่อแต่มันอร่อย มันเหมือนเนื้อไก่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ อันที่ว่ามันอ่อนๆ มันอ่อน มันได้แค่กรุบๆ อันนี้หวาน หอมหวานอร่อย ลังเล ลังเลเพื่อนๆ นี่ จะทอดก็ต้องใช้เวลาเนาะ จะทำกรอบนะ ทำซุปหน่อไม้กินบ่นี่ เยอะนะเนี่ย ทำเป็นซุปเห็ด เหมือนซุปหน่อไม้เนาะ ว่าไหมเพื่อนๆ จะทอดมันต้องใช้เวลานะ เอาไว้วันหลังดีกว่าเนาะ วันนี้ทำเป็นซุปหน่อไม้กินเนาะ ซุปเห็ดคล้ายซุปหน่อไม้อะนะ มันเป็นเส้นๆ มันน่าอร่อยอะ เปลี่ยนเมนูกะทันหัน นี่ ไปเก็บ ไปตักเอาหมูพี่หมื่นมา <laughs> หมกหน่อไม้ เออ หมกหน่อไม้ นี่ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดก่อน เอ้ย ไปเก็บเห็ด เก็บแมงลักก่อน มา ได้แมงลัก ได้พริกเด็ดไว้อย่างดี ว่าจะทำลูกโดด ตำน้ำพริกอย่างดี เพื่อนโทรมา ได้แต่คุยกับเพื่อน อันนี้ยายใส่ไมโครเวฟเอานะคะ ข้าวเบื่อ นั้นตำอะไรนะ หอมกระเทียม พริก ตะไคร้ นี่ เราจะทำตำข้าวเบื่ออีกนิดหนึ่ง ใส่น้ำใส่ไมโครเวฟให้มันนิ่ม เราจะตำก่อน เดี๋ยวจะลวกไอ้เห็ดหน่อยนึงก่อน มาดูกัน ลวกเสร็จแล้วนะคะ นี่ แมงลัก อันนี้เอาใบกุ้ยช่ายแทนต้นหอมนะคะ น้ำยานางนะคะ ใส่น้ำยานางลงไป ใส่หมูลงไป โคเลโคเลก่อน ให้หมูมันสุกก่อน เพื่อนโทรมาชวนไปเก็บเห็ดพรุ่งนี้ ตั้งแต่เช้า โอ้ย จะตื่นทันหรือเปล่าเนี่ย ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า แค่นั้นแหละเพื่อนๆ ผงนัว เดี๋ยวยายปรุงก่อนเด้อ มันหมกหน่อไม้เลยนะ นี่ หมกหม้อ หมกหม้อ หมกในหม้อ เรียบร้อย อร่อยจ้า นี่เพื่อนๆ ว้าย น่ากินไหมนี่ ว้าว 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 ยายขอกินก่อนเด้อ กินเล่นๆ ได้นี่ ไปดูข้าว ลืมหุงข้าว โอ้ย กินเล่นๆ ไม่ต้องกินข้าวหรอก